ในรายการคิดอย่างผู้ศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم <clears throat> الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สอนให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ยระวัง ระวังหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เกี่ยวกับเรื่องศาสนาอิสลาม เกี่ยวกับเรื่องบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะท่านนบีเกรงว่า หลังจากที่ท่านจากไป บรรดาซอฮาบะห์ของท่านจากไป หลังจากนั้นเนี่ยศาสนาก็จะค่อยๆเปลี่ยนทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อย จนกระทั่งไปถึงยุคหนึ่ง ก็จะไม่มี ความ เขาเรียกว่าความดั้งเดิม สิ่งที่เป็นอิสลามเพียวๆโดยไม่มี สิ่งผสมอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้อง ท่านนบีเกรงกลัวอย่างนั้น เพราะในยุคของ ของชาวอาลุนกิตาบ แปลว่าชาวคัมภีร์เนี่ย ยุคก่อนๆที่เป็นนบีก่อนๆเนี่ย เรื่องศาสนาบทบัญญัติที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาให้แก่มนุษย์ ในช่วงที่นบีของพวกเขายังอยู่อัลฮัมดุลิลละห์ก็ปฏิบัติตามแนวทางที่เที่ยงตรง พอหลังจากนั้นค่อยๆเปลี่ยนทีละหน่อยค่อยๆเพิ่มค่อยๆเอาความคิดเข้าไปค่อยๆเอาความรู้สึกเข้าไปแล้วก็ทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยเปลี่ยนแปลง แล้วในที่สุด พอไปถึงยุคหนึ่ง ร้อยปีสองร้อยปีสองสามศตวรรษศาสนาที่ปฏิบัติในตอนนู้นเนี่ยไม่เหมือนความดั้งเดิมที่ถูกปฏิบัติในสมัยของท่านนบี หรือในสมัยนบีของพวกเขา สิ่งนี้ท่านนบีเกรงกลัวมากท่านนบีจึงออกคำสั่งนะครับว่า อียากุมวะมุฮดะซาติลอุมูร จำเป็นแก่พวกท่านต้องระมัดระวังให้มาก ต้องระวังอย่างยิ่งยวดเกี่ยวกับเรื่องของการอุตริ การคิดค้น การมีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้มันเข้ากับยุคให้มันเข้ากับสมัยให้มันตรงต่อความรู้สึกให้มันตรงต่อความต้องการของสังคมในยุคนั้นๆโดยเปลี่ยนไปตามความคิดของตัวเองต้องระมัดระวังให้มาก เพราะสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาในยุคประชาชาติก่อนๆนี้จนกระทั่งไปถึงยุคหนึ่งอิสลามไม่เหลือหลออะไรเลยในธาตุแท้หรือในรากฐานเดิม ที่เป็นบัญญัติมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึง เป็นห่วงในเรื่องนี้มาก เพราะฉะนั้น ศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่สมบูรณ์แล้ว สมบูรณ์จนกระทั่งเราเนี่ยไม่มีสิทธิ์เลยที่จะไปเอาความคิดของเราเนี่ยเข้าไปเพิ่มเติมเสริมแต่งตัดทอนเปลี่ยนแปลง ไม่ได้ทั้งสิ้น เรื่องของศาสนาคือเรื่องจะต้องปฏิบัติตามอย่างเดียว ตามอย่างเดียวสบายไหมพี่น้องสบาย ท่านนบีสอนอะไรก็เอาหะดีษเนี่ยมามาเป็นบรรทัดฐานในการปฏิบัติ ท่านนบีบอกอะไรก็เอาหะดีษของท่านนบีบอกเอามาเป็นหลักฐานในการปฏิบัติ ท่านนบีวางระเบียบอะไรไว้เอาตรงนั้นมาเป็นระเบียบแห่งการปฏิบัติง่ายอัลฮัมดุลิลลาห์ แต่ของพวกเราเนี่ยไปดูแล้วเนี่ย เราก็พูดว่าโอ้เราทำอย่างนี้ดูแล้วมันมันดีอ่ะมันเข้ากับสังคมอ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ในสมัยของท่านนบีมีหรือเปล่าไม่รู้จะมีหรือไม่มีก็ตอนเนี้ยมันเข้ากับสังคมดีแล้วก็มันก็ทำให้สังคมดีขึ้น พี่น้องสังคมจะดีขึ้น อันเนื่องมาจากเราเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในอิสลามตรงนั้นไม่ใช่ความดีนะ มันเป็นเล่ห์เหลี่ยมของชัยฏอนที่จะหลอกล่อให้ อุลามะหรือผู้รู้กลุ่มหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนแปลงศาสนาของอัลลอฮ์ โดยบางครั้งเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยอะไรอะไรดีๆมันก็อาจจะเกิดขึ้น ในสังคมในชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นแต่นั่นไม่ใช่ความดี ความดีคืออะไรล่ะครับพี่น้องความดีก็คือการนำเอาอิสลามเพียวๆ อิสลามอันบริสุทธิ์แบบอย่างอันบริสุทธิ์ บัญญัติอันบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอามาปฏิบัติ ในยุคหนึ่งพี่น้องรู้ไหมในคาบสมุทรอาหรับเนี่ยอยู่ในยุคหนึ่งซึ่ง ประเทศต่างๆที่อยู่ในคาบสมุทรอาหรับเนี่ย ตั้งเกือบเกือบสิบประเทศมีอะไรอะซาอุดีเยเมนบาห์เรนจอร์แดน เอ่ออะไรล่ะ กาตาร์ นะครับ แล้วก็ซีเรียอิรักอะไรก็ตามแต่อยู่ในนั้นเนี่ย มาถึงยุคหนึ่งหลังจากท่านนบีตายไปแล้วประมาณ สามสี่ร้อย ปีเนี่ย ยุคนั้นเนี่ยพี่น้องรู้ไหม เกือบจะไม่มีมัสยิดใดที่ไม่มีคนบูชากูโบร ขอขอดุอาที่กูโบร ทำอิบาดะห์ที่กูโบรซิกรุลลอฮ์ที่กูโบรคิดว่าซิกรุลลอฮ์ผ่านเชคคนเนี่ยที่ตายไปนะไปถึงอัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์จะตอบรับทำชิริกกันเกือบทุกมัสยิด เกือบจะไม่มีมัสยิดใดเลยที่ไม่มีคนเนี่ยทำอิบาดะห์ที่กูโบร์ พอหลังจากนั้นก็มีกลุ่มฟื้นฟู ว่าทุกอย่างที่ทำตรงเนี้ยมันผิดแบบนะ มันไม่มีอ่ะ ร่องรอยการปฏิบัติที่บันทึกมาจากหะดีษของท่านนบีมันไม่มีแล้วในเมื่อไม่มีแล้วเนี่ยเราจะไปจมปลักอยู่กับตรงนั้นทำไมก็เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงกลับคืนไปสู่ซุนนะห์ เพราะกุรอานบอกว่าฟารุดดูฮูอิลัลลอฮิวะรอซูลเกิดข้อขัดแย้งไปดูแล้วเนี่ยเอ๊ะสงสัยว่ามันจะเป็นแบบอย่างที่ดีหรือเปล่ามาจากท่านรอซูลจริงๆหรือเปล่ากลับคืนสู่กุรอานกลับคืนสู่หะดีษ พอกลับคืนไปสู่กุรอานไปสู่หะดีษแล้วไม่พบแบบอย่าง ไม่พบแบบอย่างที่มีการขอดุอาที่กูโบร์ ทำอิบาดะห์กันที่กูโบร์ ขอดุอาผ่านคนในหลุมศพเพื่อที่จะให้คนในหลุมศพเป็นคนดีๆในความคิดความรู้สึกของเขาไปขอต่ออัลลอฮ์อีกทีหนึ่งไม่มีแบบนี้มาจากสมัยของท่านนบีไม่มีการปฏิบัติแบบนี้มาจากบรรดาซอฮาบะห์ พอรู้แล้วก็โอ้ไม่ได้แล้วต้องทิ้ง อะไรที่ไม่ได้มาจากนบีอะไรที่ไม่ได้มาจากเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ที่ทำตามคำสั่งของท่านนบีทิ้งหมดเลย นั่นคือศาสนาอันบริสุทธิ์ ทีนี้ ถ้าหากว่ายังไม่ทิ้ง ยังจมปลักกับปู่ย่าตายายพี่น้องอย่าเอาปู่ย่าตายายมาเป็นบรรทัดฐานนะ คนเหล่านั้นน่ะถ้าหากว่าเขาตั้งใจทำเรื่องศาสนาจริงๆบริสุทธิ์ใจจริงๆอิคลาสต่ออัลลอฮ์เต็มสูบ โดยที่เขารู้เท่าไม่ถึงการอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์จะอภัยโทษให้แก่เขา เพราะเขาทำปันโดยไม่รู้ แต่ในยุคของเราเนี่ยสามารถไปถึงหะดีษได้โดยตรง ไปถึงความรู้อันบริสุทธิ์ได้ ในการปฏิบัติตั้งแต่ในสมัยของท่านนบีโดยสืบสวนสายรายงานหะดีษต่างๆไปถึงเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เหล่าบรรดาซอฮาบะห์รายงานมาจากคำพูดปากของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราสามารถเข้าถึงหะดีษได้เลย พอเรารู้แล้ว เราจะเอาใครมาเป็นบรรทัดฐาน พอรู้แล้วเนี่ยว่าอะไร อะไรถูกต้องอะไรคือแบบฉบับที่แท้จริงอันบริสุทธิ์อะไรคือทัศนะของบรรดานักวิชาการ เรารู้แล้วเราก็จะต้องคิดเปลี่ยนแปลงตัวเองพี่น้อง เอาของท่านนบีมาเป็นบรรทัดฐานดีที่สุดเรื่องทัศนะเอากองเอาไว้ก่อน เอาถ้าเรื่องหะดีษไม่มีนะครับในเรื่องนั้นๆก็พยายามนะหากลุ่มของบรรดาอุลามะที่มากที่สุด นะเอามาเป็นบรรทัดฐานถ้าหากว่า เเรื่องนั้นๆมัสอะลานั้นๆเนี่ยมันไม่มีหลักฐานจากกุรอานและก็หะดีษ เราก็พยายามดำเนินขอต่ออัลลอฮ์ให้เราเนี่ยอยู่ในทางที่มันเที่ยงตรงที่สุด ถ้าสิ่งที่ข้าพระองค์กำลังปฏิบัติอยู่เนี่ยมันไม่ถูกต้องยาอัลลอฮ์ก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เราพ้นไปจากความไม่ดีที่เรากำลังยึดมั่นปฏิบัติอยู่ ก็ขอดุอาต่อต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากันอย่างนี้ ทีนี้ พอยังจมปลักอยู่กับสิ่งที่เป็นความไม่ถูกต้อง ทั้งๆที่รู้ว่าอะไร ที่มาจากสุนนะของท่านนบีแบบอย่างจากท่านนบีแบบอย่างจากบรรดาซอฮาบะห์เป็นยังไงความเชื่อในเรื่องของการตัฟซีรกุรอานเหล่าซะลัฟ ซะลัฟซอและห์ก็คือในยุคของซอฮาบะห์ยุคตาบีอีนที่ที่ที่มั่นคงอยู่กับสุนนะของท่านนบีเขาคิดเขาอ่านกันอย่างไรเขาเชื่ออย่างไรเขาอธิบายกุรอานอย่างไรเนี่ยต้องไปเอายุคนั้นมาปฏิบัติ ไอเรามาคิดในความรู้สึกของเราสุนนะของท่านนบีเอ้ย อุลามะของฉันปู่ย่าตายายของฉันทำมาอย่างนี้ยังไงฉันก็ยังจมปลัก คนที่ไม่รู้เนี่ยอัลลอฮ์ไม่เอาโทษญาเฮลโดยไม่รู้เนี่ย แล้วก็ไม่สามารถเข้าไปถึงความรู้ได้เนี่ย อัลลอฮ์ไม่เอาโทษ คนคนนั้นเขลาในเรื่องบทบัญญัติบางอย่าง อัลลอฮ์ไม่เอาโทษถ้าเขาไปถึงความรู้ไม่ได้ส่วนในยุคของเราเนี่ยเข้าถึงความรู้ได้แล้วพี่น้องเข้าถึงตัวบทหะดีษได้อย่างชัดเจนปัญหาใดก็ตามแต่ก็ไปค้นดูซิว่าหะดีษของท่านนบีกล่าวเอาไว้ไหม อุลามะก็พยายามดึงเอาหะดีษของท่านนบีมานำเสนอกับพี่น้องพี่น้องต้องทำใจ ทำใจยอมรับ หะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ได้แม้ว่า เราจะปฏิบัติแตกต่างจากหะดีษของท่านนบี ทำใจยอมรับซะก่อนแล้วก็เปลี่ยนซะไอ้ของเราเนี่ยบางทีมันไม่ถูกต้องเปลี่ยนไปสู่ความถูกต้อง เปลี่ยนไปสู่แบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซะตรงนั้นเนี่ยมันจะได้เป็นสิ่งที่สะอาดบริสุทธิ์ในศาสนาที่เรียกว่าอิสลาม หรือศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปลี่ยนพี่น้อง อย่าไปจมปลัก อ้าวระหว่างอุลามะกับท่านรอซูล เรารักรอซูลมากกว่าหรือรักอุลามะมากกว่าพี่น้อง อุลามะเนี่ยเราก็รักเขาแหละถ้าเขาดำเนินตามแบบอย่างของท่านนบีเอาหลักฐานจากหะดีษมาเป็นบรรทัดฐาน เรารักเขา เราให้เกียรติเขาไม่ต้องไปพูดไปตำหนิอะไรเขาเพราะบางทีเขายังไปไม่ถึงหลักฐานจากหะดีษ พอในยุคนั้นเข้าไปถึงหลักฐานหะดีษไม่ได้มันก็ต้อง พิจารณาจากความคิดของตัวเองบ้างหาหลักฐานเทียบเคียงบ้าง เราอาจจะ ไม่มีความเก่งเหมือนดังอุลามะในยุคนั้นๆหรอก เรายอมรับว่าเราไม่ได้เก่งเราไม่ได้ท่องจำอะไรมากมาย แต่ในยุคของเราเนี่ยอัลลอฮ์ช่วยเหลือให้เราได้มีอินเทอร์เน็ต ได้มีอะไรล่ะเครื่องไม้เครื่องมือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ตนะครับ iPhone iPad แล้วเราสามารถเข้าถึงหะดีษได้โดยตรง นี่คือสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์โปรดปรานแก่พวกเรา พอเราเข้าถึงหะดีษโดยตรงรู้แล้วว่านบีทำอย่างเนี้ยหะดีษบันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรีนบีบอกเอาไว้อย่างเนี้ยแล้วเรายังไม่เอาเนี่ย นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ต้องถามตัวเองว่าเอ๊ะตกลงแล้วเราจะเอาอะไรเป็นบรรทัดฐานในการดำเนินชีวิตอยู่ในศาสนาอิสลาม บรรทัดฐานของเราคือแบบอย่างที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ คนที่ยังยืนกรานแล้วก็ดื้อดึง ไม่ยอม ไม่ยอมที่จะปฏิบัติตามแนวทางของท่านนบีทั้งทั้งที่รู้เนี่ยนะ คนคนนี้เขาเรียกว่างมงาย ไม่ใช่เขลานะเขาเรียกว่างมงายงมงาย คนที่เขลาคนที่ไม่รู้คนที่ยาเฮนคือไม่รู้ในสิ่งที่เป็นความจริงแล้วก็ทำไปโดยที่เข้าหาความรู้ไม่ได้เขาเรียกว่าโง่เขลาเขาเรียกว่าไม่รู้ ส่วนคนที่งมงายก็คือทั้งทั้งที่รู้ว่าอะไรเป็นความจริงแต่ก็ยอมโง่ที่จะยึดอยู่กับความเท็จ ยึดอยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่ความจริงเขาเรียกว่างมงาย รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดแต่ฉันก็ยังยึดสิ่งผิดอยู่ตรงเนี้ยเพราะพวกของฉันปู่ย่าตายายของฉันครูบาอาจารย์ของฉันยึดแบบนี้ไม่ถูกต้องครับพี่น้องเปลี่ยนเถอะ ถ้าไม่เปลี่ยนอะไรเกิดขึ้น วันกิยามะห์เนี่ยผู้ศรัทธาทุกคนนี่นะ จะไปที่บ่อน้ำของท่านนบี นี่แหละประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะไปที่บ่อน้ำของท่านนบี พอไปแล้วท่านนบียืนต้อนรับ ที่บ่อน้ำเนี่ยมีภาชนะที่จะตักน้ำ ที่มันเย็นที่มันหอมหวานที่มันมีความขาวยิ่งกว่าน้ำนมมีความหวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งมันมันแบบที่สุดละน้ำอันเนี้ยที่ท่านนบีบอกว่ากินไปแล้วจะไม่มีความหิวกระหายอีกต่อไป กินไปแล้วไม่ต้องกินน้ำอีกต่อไป นั่นคือสิ่งที่ท่านนบีอยากจะให้ประชาชาติของท่านเนี่ยมา มาที่ไหนมาที่บ่อน้ำของท่านนบีและได้กินน้ำจาก จากบ่อน้ำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีคนจำนวนหนึ่งครับจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ถ้ายังยืนกรานอยู่กับการปฏิบัติตามปู่ย่าตายายไม่เอาซุนนะห์ของท่านนบีมาปฏิบัติจุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้ คนกลุ่มนั้นก็จะถูก นะครับ ละยาริดันนะอะลัยยานาซุนมินอัศฮาบีอัลฮาวดะฮัตตาอารัฟตุฮุม อุคตุลิจูดูนี ประชาชาติของฉันเนี่ยเดินเข้ามาที่บ่อน้ำฉันรู้ว่าเนี่ยคนเหล่านี้คือประชาชาติของฉัน ฉันรู้อัลลอฮ์ให้รู้ จนกระทั่งพอมาใกล้ๆบ่อน้ำ ถูกมาเลกัตดันออก ถูกมาเลกัตดันกระจายออกไปไม่ให้เข้า พอไม่ให้เข้าปั๊บท่านนบีก็บอกอย่างนี้นะอัศฮาบีอัศฮาบีนี่โอ้มวลมาลาอิกะฮ์นี่คือซอฮาบะห์ของฉันนะนี่คือซอฮาบะห์ของฉันนี่คือคนที่อยู่ในประชาชาติของฉันไปดันเขาออกทำไมให้เขามากินน้ำที่บ่อน้ำของฉันนี่ ฟายากูลเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ก็จะกล่าวอย่างนี้นะลาตัดรีมาอะฮดะซูบะดะกะมุฮัมมัดไม่รู้หรอกหลังจากท่านตายไปแล้วเนี่ยคนเหล่านี้ อุตริเพิ่มเติมเสริมแต่งในศาสนาของเจ้าขนาดไหนสิ่งที่เจ้าพูดเขาไม่ได้ปฏิบัติตามเลยเขาไปปฏิบัติตามปู่ย่าตายายเขาเปลี่ยนแปลงเขาอุตริกรรมขึ้นมาใหม่ๆในศาสนาของเจ้าเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ย ไม่มีสิทธิ์หรอกที่จะได้มากินน้ำในบ่อน้ำของเจ้า พี่น้องครับ ในเมื่อไม่ได้กินน้ำที่บ่อน้ำของท่านนบีแล้วจุดที่จะไปต่อไปข้างหน้า คงไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าที่พำนักของเขาจะไปที่ไหนก็จะต้องอยู่ในความกริ้วโกรธของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลอียาซุบิลลาห์เราขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์นะให้พ้นจากสภาพเช่นนี้ด้วยเถิด วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ในรายการคิดอย่างผู้ศรัทธา
สิ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่าการส่งต่อความมั่งคั่งทางธุรกิจ